คุณผู้ชมครับหลังจากที่ศบคเองมีการออกมาตรการเรียกว่าผ่อนคลายหรือว่าคลายล็อกนะครับสำหรับกิจกรรมที่มีการเขาบอกมาแล้วนะครับ6ประเภททั้งกิจการและก็กิจกรรมนะครับในที่นี้จะรวมไปถึงเรื่องของกีฬานันทนาการนะครับรวมไปถึงกิจกรรมในสวนสาธารณะซึ่งสามารถทำได้นะครับทำให้ตอนนี้หลายคนก็เริ่มออกมาออกกำลังกายและก็เล่นกีฬากันนอกบ้านมากขึ้นนะครับ
ค่ะ ใช่และ
คือขอให้เป็นพื้นที่โปร่งนะครับทำได้
ถูกต้องคือถ้าออกมาแล้วเนี่ยโดยเฉพาะใครที่ไปอยู่ตามสวนสาธารณะถ้าจะวิ่ง
อืม
ต้องดูหน้าดูหลังเรา
อ่า
อย่าไปอยู่ใกล้คนคือเจ้าหน้าที่ยังขอความร่วมมือนะคะถ้าจะไปวิ่งก็ต้องอยู่ห่างกัน
อืม
ถ้าจะไปซื้อของตามซุปเปอร์มาร์เก็ตซึ่งเราทำกันมาอยู่ตั้งนานแล้ว
ครับ
ก็ยังต้องรักษาระยะห่างยังต้องใส่หน้ากากอนามัยภาพที่มีการปรากฏออกมาโอ้โหเป็นยังไง
อืม โอ้ อันนั้นไม่ควรนะครับไม่ควรที่จะเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าอาจจะก่อให้เกิดการระบาดได้เพราะเราไม่รู้เลยนะครับว่าคนที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยคุณหมอเคยแนะนำว่าให้ประเมินเขาไว้ก่อนว่าคนข้างๆอาจจะติดนะครับเพื่อที่เราจะได้ป้องกันตัวได้ถ้าเกิดเราคิดแบบนั้นเนี่ยเหตุการณ์หรือว่าภาพแบบนั้นจะไม่เกิดขึ้นนะครับปลอดภัยด้วยนะครับแต่พูดถึงเรื่องของกีฬาและนันทนาการนะครับช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะครับเป็นภาพบรรยากาศที่สนามกอล์ฟนะครับหลังจากที่คลายล็อกนะครับก็เริ่มคึกคักนะครับมีก๊วนของกอล์ฟเนี่ยออกมาออกรอบกันตั้งแต่ช่วงเช้านะครับหลังจากที่เรียกว่าได้หยุดการเล่นกิจกรรมหรือว่ากีฬาประเภทนี้ไปชั่วระยะหนึ่งครับโดยบรรยากาศนะครับที่สนามกอล์ฟ
ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ อืม
Pleasant Valley Golf and Country Club นะครับที่ตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับก็พบว่าบรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักนะครับมีก๊วนกอล์ฟนะครับออกรอบกันตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคุณแต่ว่าทุกคนเนี่ยก็ยึดแนวปฏิบัติในการจัดระยะห่างนะครับอย่างเช่นมีการโทรนัดจองคิวก่อนระยะเวลาที่จะใช้บริการการคัดกรองทั้งพนักงานและก็ผู้ใช้บริการรวมไปถึงการทำความสะอาดฆ่าเชื้ออุปกรณ์และสถานที่ ส่วนเรื่องของบุคลากรที่สำคัญในสนามกอล์ฟก็คือแคดดี้นะครับในการทำงานของแคดดี้เนี่ยจะมีการเว้นระยะห่างจากนักกอล์ฟมากขึ้นนะครับอย่างเช่นการนั่งรถกอล์ฟก็เปลี่ยนจากนั่งคู่กันเนี่ยเป็นให้นักกอล์ฟเนี่ยขับเองส่วนแคดดี้นะครับจะไปยืนอยู่ที่ด้านหลังรถนะครับและก็การรับส่งไม้เนี่ยต้องมีระยะห่างกัน
ค่ะ อืม
1-2 เมตรการแต่งกายนะครับก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาสวมถุงมือทุกครั้งที่ไปออกรอบแล้วก็ปรับลดจำนวนแคดดี้ให้เหลือ1คนต่อนักกอล์ฟ1คนเท่านั้น ความรู้สึกนะครับของแคดดี้นะครับนางสาวสุภากรทับกลัดแคดดี้สนามกอล์ฟ Pleasant Valley Golf and Country Club ก็บอกนะครับว่ารู้สึกดีใจนะครับที่ได้กลับมาทำงานอีกครั้งแม้ว่าจะต้องปรับการทำงานให้สอดคล้องกับมาตรการควบคุมโรคเพราะว่าช่วงที่สนามกอล์ฟหยุดให้บริการเนี่ยทำให้ไม่มีอาชีพเสริมอย่างอื่นถูกต้องนะครับไม่มีอาชีพเสริมไม่มีรายได้แต่ยังคงมีรายจ่ายนะครับที่ต้องจ่ายเป็นประจำทุกวันต้องดูแลครอบครัวเพราะฉะนั้นจึงขอขอบคุณภาครัฐที่มีมาตรการผ่อนผันทำให้แคดดี้สนามกอล์ฟทั่วประเทศเนี่ยกลับมามีงานทำอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็เป็นเรียกว่าเสียงนะครับจากผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจริงๆนะครับว่าถ้าเกิดสนามกอล์ฟปิดเนี่ยเขาไม่มีอาชีพอย่างอื่นนะเพราะว่าเขาทำอาชีพเป็นแคดดี้เป็นหลักนะครับพอหยุดปุ๊บเนี่ยรายได้เขาก็ไม่มี
ไม่มีรายได้เนาะอืม ค่ะ อืม